ปัจจุบัน A I ไม่ได้เป็นเพียงเทคโนโลยีแห่งอนาคตอีกต่อไปแต่เป็นเครื่องมือสำคัญ ที่ช่วยขับเคลื่อนธุรกิจ ให้เติบโตอย่างก้าวกระโดดการนำ A I มาปรับใช้ในองค์กรไม่ได้หมายถึงแค่การนำเทคโนโลยีใหม่ มาใช้แต่เป็นการยกระดับประสิทธิภาพการทำงานเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ การปรับใช้ A I ช่วยให้องค์กรของคุณ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน A I สามารถเข้ามาช่วยงานที่ต้องทำซ้ำๆ เช่น การจัดการเอกสารการตอบคำถามลูกค้าเบื้องต้น หรือการวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมหาศาลทำให้พนักงานสามารถโฟกัสกับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้มากขึ้น ลดต้นทุนการใช้ A I ช่วยลดข้อผิดพลาดในการทำงาน และเพิ่มความแม่นยำทำให้คุณประหยัดทั้งเวลาและทรัพยากรในระยะยาว สร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน องค์กรที่นำ A I มาใช้จะสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว และแม่นยำยิ่งขึ้น ช่วยให้คุณก้าวนำคู่แข่งไปหนึ่งก้าวเสมอ ถึงเวลาแล้วที่องค์กรของคุณจะเริ่มต้นเส้นทางการปรับใช้ A I เพื่อเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ และสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนในยุคดิจิทัล การปรับใช้ A I A I adoption คืออะไร การปรับใช้ A I หรือ A I adoption หมายถึงกระบวนการที่องค์กร หรือบุคคลนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ A I มาบูรณาการเข้ากับกระบวนการทำงาน ผลิตภัณฑ์ หรือบริการที่มีอยู่เพื่อยกระดับประสิทธิภาพ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน หรือสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ การนำ A I มาใช้ไม่ใช่แค่การซื้อซอฟต์แวร์ A I มาติดตั้งแต่รวมถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง และวัฒนธรรมองค์กรเพื่อรองรับการทำงานร่วมกับ A I ได้อย่างเต็มรูปแบบองค์กรต้องมีกลยุทธ์ที่ชัดเจน การลงทุนด้านเทคโนโลยีและบุคลากร และการจัดการข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ รายละเอียดเชิงลึกของการปรับใช้ A I การนำ A I มาใช้มีหลายระดับตั้งแต่เริ่มต้น จนถึงการบูรณาการในระดับสูง ซึ่งแต่ละระดับมีความซับซ้อน และผลกระทบที่แตกต่างกัน ดังนี้ หนึ่ง. การเริ่มต้น Entry Level Adoption ในขั้นนี้องค์กรจะเริ่มนำเครื่องมือ A I สำเร็จรูปมาใช้ในงานที่ไม่ซับซ้อน เพื่อทดลองและทำความเข้าใจเทคโนโลยี ลักษณะมักใช้ซอฟต์แวร์ A I ที่มีขายทั่วไป Off the Shelf หรือ A P I สำเร็จรูป วัตถุประสงค์ แก้ไขปัญหาเฉพาะจุดเช่น การใช้ A I ช่วยตอบคำถามลูกค้าเบื้องต้น การวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้น หรือการสร้างเนื้อหาแบบอัตโนมัติ ความท้าทายอาจไม่สามารถปรับแต่งให้เข้ากับความต้องการเฉพาะขององค์กรได้เต็มที่ สอง. การนำไปใช้ในระดับแผนก Departmental Adoption เมื่อองค์กรเริ่มเห็นประโยชน์ของ A I ก็จะขยายการใช้งานไปยังแผนกต่างๆ เพื่อแก้ปัญหาที่ซับซ้อนมากขึ้น ลักษณะพัฒนาโซลูชัน A I แบบกำหนดเอง Custom A I Solution หรือปรับแต่งโมเดล A I ให้เหมาะสมกับงานเฉพาะทางของแผนก วัตถุประสงค์เพิ่มประสิทธิภาพในแต่ละแผนก เช่น แผนกการตลาดใช้ เอ ไอ เพื่อวิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้า แผนกการเงินใช้ เอ ไอ เพื่อตรวจจับความผิดปกติในการทำธุรกรรม หรือฝ่ายผลิตใช้ เอ ไอ เพื่อคาดการณ์การซ่อมบำรุงเครื่องจักร ความท้าทายขาดการประสานงานระหว่างแผนก เกิดระบบ เอ ไอ ที่ไม่สามารถทำงานร่วมกันได้ Silo System สาม. การบูรณาการในระดับองค์กร Enterprise Wide Integration เป็นขั้นสูงสุดของการปรับใช้ เอ ไอ ที่เทคโนโลยี เอ ไอ จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์หลัก และกระบวนการทางธุรกิจทั้งหมด ลักษณะ การสร้างแพลตฟอร์ม เอ ไอ แบบรวมศูนย์ Centralized เอ ไอ Platform ที่สามารถทำงานร่วมกับระบบต่างๆ ได้อย่างราบรื่น การสร้างทีม เอ ไอ โดยเฉพาะ เอ ไอ Center of Excellence และการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data Infrastructure วัตถุประสงค์สร้างความได้เปรียบในการแข่งขันในระยะยาว สร้างผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ๆ ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ และปรับปรุงการตัดสินใจในทุกระดับขององค์กร ความท้าทายต้องมีการลงทุนสูงทั้งด้านเงินทุน และบุคลากร การเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมองค์กรให้เปิดรับเทคโนโลยีใหม่ และการจัดการประเด็นด้านจริยธรรม และความปลอดภัยของข้อมูล ตัวอย่างเหตุการณ์สมมติ บริษัท เอ บี ซี จำกัด บริษัท เอ บี ซี จำกัด เป็นบริษัทค้าปลีกขนาดกลางที่ต้องการปรับปรุง การดำเนินงานและเพิ่มยอดขาย ขั้นที่ หนึ่ง การเริ่มต้น Entry Level Adoption ปัญหา มีคำถามจากลูกค้าซ้ำๆจำนวนมากผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียทำให้ทีมบริการลูกค้าทำงานหนัก การนำ เอ ไอ มาใช้ บริษัทนำแชทบอท เอ ไอ สำเร็จรูปมาติดตั้งบนเว็บไซต์ และ Facebook Messenger เพื่อตอบคำถามพื้นฐาน เช่นสินค้าคงคลัง สถานการณ์จัดส่ง และนโยบายการคืนสินค้า ผลลัพธ์ ทีมบริการลูกค้ามีเวลามากขึ้น ในการจัดการปัญหาที่ซับซ้อน ลูกค้าได้รับคำตอบที่รวดเร็วขึ้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขั้นที่ สอง การนำไปใช้ในระดับแผนก Departmental Adoption ปัญหา แผนกการตลาดต้องการปรับปรุงการแนะนำสินค้าให้ตรงใจลูกค้ามากขึ้น เพื่อเพิ่มยอดขาย การนำ เอ ไอ มาใช้ แผนกการตลาดนำระบบ เอ ไอ Recommendation Engine มาใช้ โดยใช้ข้อมูลการซื้อและพฤติกรรมการเข้าชมเว็บไซต์ของลูกค้ามาวิเคราะห์ และนำเสนอสินค้าที่เกี่ยวข้อง และตรงตามความสนใจของแต่ละบุคคล ผลลัพธ์ ยอดขายที่มาจากการแนะนำสินค้าเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ลูกค้ามีความพึงพอใจมากขึ้น เนื่องจากได้รับข้อเสนอที่ตรงใจ ขั้นที่ สาม การบูรณาการในระดับองค์กร Enterprise Wide Integration ปัญหาการตัดสินใจในการบริหารสินค้าคงคลัง และการตลาดโปรโมชั่น ยังไม่มีประสิทธิภาพ เนื่องจากข้อมูลจากแผนกต่างๆ ไม่เชื่อมโยงกัน การนำ เอ ไอ มาใช้ บริษัทสร้าง เอ ไอ Driven Data Platform ที่รวมข้อมูลจากทุกแผนกเข้าด้วยกันทั้งข้อมูลการขาย การตลาด โซเชียลมีเดีย และการจัดการซัพพลายเชน ระบบ AI Prediction ถูกนำมาใช้เพื่อ คาดการณ์ยอดขาย วิเคราะห์ข้อมูลจากอดีต และปัจจัยภายนอกเช่น ฤดูกาล หรือเทศกาลเพื่อคาดการณ์ยอดขาย ในอนาคตทำให้สามารถบริหารสต็อกได้อย่างแม่นยำขึ้น Personalized Marketing ส่งข้อเสนอโปรโมชั่นที่ปรับแต่งเฉพาะบุคคล โดยอัตโนมัติ โดยอ้างอิงจากพฤติกรรมล่าสุดของลูกค้า ผลลัพธ์ บริษัทสามารถลดต้นทุนการเก็บรักษาสินค้าคงคลังลง สิบเปอร์เซ็นต์ยอดขายรวมเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์มีความแม่นยำมากขึ้น ตัวอย่างนี้แสดงให้เห็นว่าการปรับใช้ AI เป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไปเริ่มจากจุดเล็กๆ ไปสู่การบูรณาการในระดับที่กว้างขวางขึ้น ซึ่งในที่สุดจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงธุรกิจในระดับที่ลึกซึ้งและยั่งยืน